ฝอยมื้อละนิดไปกับ BOY TC ครับ รายการดีออกอากาศปีละเทื่อครับ มื้อนั้นไปส่งน้ำเชื้อควายอยู่แม่ฮ่องสอนซั้นแหล้ว ไปฮอดพุ้นก็ โอ้ บ่าย 2 บ่าย 3 พุ้นล่ะครับ ตรงดิ่งไปจากเชียงใหม่ ก็ไล่ส่งไปตั้งแต่พี้ล่ะครับ พิษณุโลกพี้ อ้อมไปขึ้นพะเยา ขึ้นเชียงราย เชียงใหม่ เข้าแม่ฮ่องสอนไป ส่งน้ำเชื้อแล้วอิหยังแล้วก็ กะว่าสิตรงดิ่งมาเชียงใหม่ซั้นเด้ ขี่มาซั้นแหล้วกลางเขา ตอนนั้นออกจากแม่ฮ่องสอนมาฮอดกลางเขาประมาณจักทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ เสียงดังคึบ นึกในใจ โอ้ เพลาขาดแท้ๆ ล่ะเด้อเสียงนี่ซั้นดอก ก็เลยเอารถเข้าข้างทางครับ คือคันเพลาขาดเหยียบจั่งใดมันก็บ่ไปครับ ฟรีอยู่หั่นแหละ ฟึ้นฟึ้นอยู่หั่นแหละ เอารถเข้าข้างทางบัดนี้ จอดส่องเบิ่ง แม่นอีหลี เพลาขาด ดีอันแกนเพลามันบ่ตกลงไปข้างล่างเนาะ คันมันตกลงไปเสียบกับถนนลาดยางหั่น โอ้ย ข้อยย้านแม่นได้ปีนตกเขาอยู่ ช่วงนั้นบอกเลยว่า โอ้ สติหลุดเติบหนึ่งล่ะครับ เพราะว่ามันทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ มันมืดอยู่ อยู่กลางป่ากลางเขาเนาะ โทรซะแล้ว โทรหาร้านซ่อม โทรหารถยก คือหลุดไปแล้วตอนนั้น โทรมาหนึ่งถึงทืด โทรร้านใดก็บ่มาเด้ เพิ่นว่ามันมืดแล้ว มันค่ำแล้ว ไปรับบ่ได้ดอกว่าซั่น โทรหารถยกรถลากก็อยู่ไกลว่าซั่น บัดนี้โทรไป โอ้ เป็น 10 กว่าร้านน่ะ บัดนี้โทรไปร้านสุดท้ายบัดน่ะ ร้านสุดท้ายนี่ <laughs> พีคสุดเลย คือมัน คำเว้าเพิ่นมันเฮ็ดให้ผมหยุดสติแตกได้อะ เพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่ เพิ่นว่า พี่ใจเย็นๆ นะ ตอนนี้มันก็มืดแล้ว ไม่มีใครออกไปรับพี่หรอก ว่าซั่น เพิ่นว่า ตั้งสติดีๆ เอาตัวรอด หาที่ปลอดภัยอยู่ นึกในใจปลอดภัยจั่งใดซั้นดอก อยู่กลางป่า นั่นล่ะ คำเว้าเพิ่นผมก็เลย โอ้ ตั้งสติ สัญชาตญาณเอาตัวรอดเกิดขึ้นซะแล้วบัด ล็อกรถอยู่ในรถ นั่งอยู่หั่นแหล้ว สิให้ข่มตานอน นอนบ่ได้ล่ะช่วงนั้น ระยะเวลาที่โทรหาเพิ่นนี่ โอ้ ตั้งแต่ทุ่มกว่าไปจนฮอด 3 ทุ่มเนาะ มันหลุดนั่นนะ <laughs> มันอยู่กลางป่าผู้เดียว ผู้เดียวเลยเด้ครับ คือก่อนสิขึ้นเขานี่ BOY TC เอารถเข้าศูนย์เช็คทุกอย่าง เช็คเครื่อง อย่างที่เห็นในโซเชียลครับ ลงให้เบิ่ง มันสิแบบ คันมีอิหยังฮ้างสิเปลี่ยนอย่างเดียว เปลี่ยนศูนย์เด้ครับ บัดนี้ก็บ่ได้เบิ่งแล้วเนาะ เพลา ผู้ใดสิไปเบิ่งเนาะ เพลา จักลอยแตกลอยขาดยามใดเนาะ ไปขาดอยู่กลางเขาบัดนี้ โทรนั่ง โอ้ อยู่หั่น ข้าวก็บ่ได้กินเด้ มืด พอดีมื้อนั้นมีทุเรียนติดหลังรถไปหน่วยหนึ่ง ก็เลยได้กินทุเรียน นั่งเล่นอยู่หั่น สินอนในรถก็ โอ้ บ่หลับแล้วเนาะ มันระแวง เทิงเสียวคนมาเฮ็ดอิหยังเนาะ มื้อนั้นนี่ โอ้ กะว่า คันมึงมาเฮ็ดหยังกูนี่ บ่มึงกับกูละเด้อ ตายไปข้างหนึ่งซะดอก <laughs> บ่ได้โทรหาไผเด้มื้อนั้น บ่ได้โทรบอกญาติพี่น้อง บอกหมู่อิหยัง เพราะว่าโทรไปเขาก็คิดว่า เขาก็น่าสิซอยหยังบ่ได้ล่ะไป นึกในใจ มีแต่สิไปให้เพิ่นเป็นห่วงซื่อ ก็เลยบ่โทรหาผู้ใด นั่งอยู่ผู้เดียวนั่นแหล้ว จนแจ้งโคโลแล้ว พอแจ้งแล้วโทรหาร้าน โอ้ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่คราวเดียว เปลี่ยนเพลาซื่อเนาะ กากบาทมันขาดไหม กากบาทเพลาหน้า มันจะมีกากบาทเนี่ย ล็อกอยู่กับเพลา กากบาทมันขาด เนี่ย โอ้ ชีวิตจั่งแม่นหากินกับความเสี่ยง หากินกับความลำบากแฮงซั้นดอก บัดนี้ซุมยืมเงินก็ยืมมานึ่งทึ่งทืดเด้บัดนี้ ยืมแล้วก็บ่ใช้เด้บัดนี้ ข้อยคิดพ้อข้อย ยามข้อยลำบาก ยามข้อยเสี่ยงนี่ โอ้ย เซา ให้ยืมแล้วก็บ่พากันใช้หนี้ บ่แม่นว่าเป็นคนใจแคบ คนขี้ถี่อิหยังเด้ครับ แต่ว่าพอให้ยืมแล้ว คือคำว่ามื้ออื่นของเพิ่นมันบ่มีอยู่จริงแหม สิ้นเดือนของเขานี่มันก็บ่มีอยู่จริง มีแต่เว้าไปซื่อๆ เคยให้ยืมมาทุกอาชีพแล้ว ไล่มาตั้งแต่ญาติสนิท มิตรสหาย เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดพี้ละ ให้ยืมมาทุกอาชีพแล้ว วงการศาสนา วงการกีฬานี่ เจ้าของธุรกิจจั่งซี้ เคยให้ยืมหมดแล้ว บ่มีเลย บ่มีผู้ใดอันสิใช้หนี้เฮาตรง มีแต่เว้าไปซื่อๆ แล้วก็มีแต่เฮานี่มารับความทุกข์ยากลำบาก ลำบากใจเด้ อันให้เพิ่นยืมโลด คันสิทวงก็อยากอายทวงบัดนี้ คันโพสต์เฟซบุ๊กก็โพสต์ไปส่ำนั้นล่ะครับ เขาบ่ได้รู้สึกรู้สาอิหยังดอก ซุมยืมเงินนั่น ก็ทำลายความรู้สึกเฮาคักอยู่ดอก เห็นไปนี่เว้าอันการหาเงินของ BOY TC ให้ฟังนี่ เห็นใจแหน่บ่บัดนี้ แล้วก็ฝากถึงอันผู้สิมายืมใหม่เด้อ เซา บ่มีดอก <laughs> หลาบ หลาบปานตอนแมวแล้ว คันคิดสิยืมเงินหมู่หั่น แปลว่าท่านคิดที่สิทำลายความสัมพันธ์ดีๆ แล้วล่ะ จุดเริ่มต้นของการทำลายความสัมพันธ์ดีๆ เลย คันคิดสิยืมเงินหมู่หั่น อย่ามายืมครับ ขอร้องหลายๆ คันแม่นยืมปุ๊บนี่ BOY TC ปฏิเสธทันทีเลยเด้บัด เพราะว่าอิหยังวะติ มันเคยเจ็บ เคยเจ็บมาแล้วกับเรื่องนี้ ดุต่อดุเด้ ก็เลยแบบว่าเซา เซา แล้วก็อีกซุมหนึ่งหั่น ซุมมิจฉาชีพหั่น อ้างชื่อ BOY TC หั่นก็อย่าไปโอนเด็ดขาด โอนโลด คันสิฟ้าวโอนหั่น บ่ได้คืนดอก ฟ้าวโอนไปโลด <laughs> ใช้เบอร์เดียวเท่าละ BOY TC เบอร์นี่ เบอร์อยู่หลังเสื้อนี่ เบอร์เดียว 0848364731 คันเบอร์อื่นมิจฉาชีพ ห้ามโอนเด็ดขาด คันโอนเจ้าบ่ได้เงินคืนแท้ แล้วก็ซุมหมู่อันกันท่าดีๆ เด้อ คัน BOY TC โทรหา เว้ากันท่าเฮาเด้ ย้านเฮาไปยืมเงินเด้ เว้าดักคอไว้เด้ เจ้าบ่ต้องย้านดอก คันข้อยไปหา ข้อยอยากไปหาอีหลีจั่งไปหา หน้าจั่งข้อยก็เห็นว่าหน้าจั่งซี้ก็บ่เคยยืมเงินผู้ใดดอกครับ เว้ากันท่าคือๆ เด้ ผู้ลางคนก็ได้ บ่ต้องย้าน บ่ยืม บ่ยืมผู้ใด แล้วก็บ่ต้องโอนเงินให้ผู้ใด คันเขาอ้างชื่อ BOY TC มันสิถืกอันแก๊งต้มตุ๋นตั๋วหั่นน่ะ มื้อนี้ก็พู้นละ สิไปหาพี่แคทคนควายๆ ก่อน ไปหาเบิ่งควายยักษ์ลาวก่อน เห็นว่ามีทีเด็ดเกิดใหม่หลายตัวว่าซั่น เอาละ รายการดี ฝอยมื้อละหน่อย ไปกับ BOY TC รายการดีออกปีละครั้ง <laughs> ลาพี่น้องละ สวัสดีครับ